คุณผู้ชมคะช่วงสุดสัปดาห์ได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้ ดีมากเลยนะคะ อุ้ย โอ้โหแต่สูดอากาศแล้วเจ็บหลังแบบนี้ ไม่ดีเลยอะค่ะคุณผู้ชม บางคนนะคะเกิดอาการแบบนี้แล้วเข้าใจว่าเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้ออักเสบ แต่จริงๆ แล้วคุณผู้ชมอาการที่ปวดจากคอ ร้าวลงมาที่แขน หรือว่าปวดจากหลังแล้วร้าวลงมาถึงสะโพกเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของกระดูกสันหลังค่ะ ซึ่งโรงพยาบาลพระรามเก้าเนี่ยนะคะเขาได้มีการตั้งศูนย์กระดูกสันหลังขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะดูแลการเจ็บป่วยตรงนี้ได้อย่างถูกจุด แล้วก็ทำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ
โรงพยาบาลพระราม 9 เปิดตัวศูนย์กระดูกสันหลัง เป็นศูนย์การแพทย์ที่ให้การรักษาครอบคลุม ด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่อาการเริ่มต้น ไปจนถึงการผ่าตัดที่ซับซ้อน อย่างการผ่าตัดซ้ำในผู้ป่วยที่เคยได้รับการผ่าตัดมาก่อน พร้อมบูรณาการดูแลสอดประสานทุกขั้นตอน จากทีมแพทย์กระดูกสันหลัง แพทย์อายุรศาสตร์ เวชศาสตร์ฟื้นฟู และเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ
ก็วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ทางทีมแพทย์โรงพยาบาลพระราม 9นะครับได้มาเปิดศูนย์กระดูกสันหลัง นะครับเพื่อตอบโจทย์คนที่มีอาการปวดหลัง โดยเฉพาะปวดหลังเรื้อรังปวดหลังร้าวลงขาหรือปวดคอนะครับโดยเรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ในการดูแล โรคของทางกระดูกสันหลังครอบคลุม ทุกส่วน ตั้งแต่ฐานกะโหลกศีรษะจนถึงกระดูกสันหลังช่วงเอวตอนล่างนะครับแล้วก็โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย แล้วก็ มีการสอดประสานกันระหว่างทีม มีการปรึกษาร่วมกัน แล้วก็รวมถึงเรามีทีมแพทย์พวก ทีมอายุรกรรมอายุรศาสตร์นะครับ ที่การดูแลคนไข้กลุ่มที่มีโรคประจำตัวสูงๆ แล้วอีกทั้งยังมีทีมแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับในการช่วยดูแลผู้ป่วยก่อนและหลังผ่าตัด มีทีม Nerve Navigator นะครับที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยตอบปัญหาข้อข้องใจจนกระทั่ง หลังผ่าตัดนะครับว่าจะต้องดูแลรักษาตัวเองยังไง นะครับ
การทำงานของศูนย์กระดูกสันหลังไม่เพียงแต่จะสอดประสานกันเป็นทีมแค่ในกลุ่มแพทย์ของศูนย์เท่านั้น เพราะการรักษาทั้งหมดล้วนแล้วแต่มีการบูรณาการร่วมกับทีมแพทย์อื่นๆ เพื่อให้การรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ทั้งการวินิจฉัยผู้ป่วยเบื้องต้น การดูแลร่วมกับทีมอายุรศาสตร์เพื่อเตรียมร่างกายผู้ป่วยให้พร้อมเพื่อรับการผ่าตัด การฟื้นฟูร่างกายหลังผ่าตัด ร่วมกับทีมเวชศาสตร์ฟื้นฟู ที่สำคัญก่อนและหลังการผ่าตัด ทีมแพทย์ทุกคนจะมีการปรึกษาหารือกันอย่างเป็นระยะ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลการรักษาอย่างสม่ำเสมอค่ะ